เงินสดไหลเข้ามา 1,000 ถ้าเป็นรายได้ทันทีวันนี้นะ 900 มันจะวิ่งเข้าไปที่ส่วนของผู้ถือหุ้นถูกต้องไหมครับ แล้วก็จะไปอยู่ในงบกำไรขาดทุนถูกไหม100 แต่อีก100 บาทเนี่ยเป็นรายได้รับล่วงหน้า แปลว่าไอ้รายได้100 บาทที่รับล่วงหน้ามันจะกลายเป็นรายได้ในอนาคต เอาเท่าไหร่ดีเอา3 เดือนเอา6 เดือนแล้วกันอ่ะ อันนี้คือภาพที่เห็นใช่ไหมครับเขาเข้ามาตุลานะครับก็เข้าใจว่า จุดซ้ายสุดของภาพก็คือ ตุลาคมที่ IPO ใช่ป่ะครับจากนั้นหุ้นมันดีดขึ้นไหมครับ มันดีดขึ้นหน่อยแล้วมันก็ลงมาหน่อยแล้วมันก็ดีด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 ขึ้นไปอะครับจนกระทั่งถึงช่วงหนึ่งประมาณกุมภาพันธ์ราคาลดลงใช่ไหมผมพูดตามแฟกต์เนาะ นะครับปกติแล้วอะราคาที่มัน sharp decline แบบเนี้ย อันนี้ส่วนตัวนะครับมักจะเกิดขึ้นตอนวันประกาศงบ แต่ไม่ได้เสมอไปนะ นั้นแต่เราจะมาดูว่านะครับราคาแบบนี้นะครับแน่นอนครับช่วงประกาศงบเนี่ยราคามันตกจาก 6.7 แน่ๆถูกไม่ถูกครับวันนี้กี่บาทแล้ววันประกาศงบวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับคราวนี้ขอกลับมาที่ตรงนี้ก่อนนะครับเหมือนเดิมนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันแล้วเดี๋ยวคราวที่แล้วอาจารย์วีก็เล่าให้ฟังแล้วว่าหุ้นตัวนี้ได้รับอะไรนะฮะอาจารย์เหมือนกับเป็นรางวัลสักอย่างเนี่ยหรือเป็นอะไรที่เขาแข่งขันกันแล้วก็ผมก็จะรู้สึกว่าตัวนี้ก็น่าสนใจในเชิงของ academic นะครับแต่คราวนี้เรามาอ่านงบการเงินเหมือนเดิมนะครับ คราวที่แล้วเราคุยกันว่าเวลาอ่านเนี่ยสิ่งที่ต้องหาอันดับแรกคืออะไรครับ ความเห็นถูกต้องไหมครับความเห็นใช่ไหมครับเราเห็นไหมครับว่าวัดความเห็นคราวนี้สิ่งที่เราพออ่านงบ1ตัวได้แล้วอะครับทุกๆงบเนี่ยมันจะมี blocking ของการอ่านเหมือนกันนะครับก็คือความเห็นเห็นว่าอะไรเห็นว่าถูกต้องตามที่ควรในสาระสำคัญ ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าบริษัทนี้งบการเงินที่ตามมาครับมันโอเคในสาระสำคัญทันไหมครับแปลง่ายก็คือมันดีที่สุดแล้วประเภทนี้คือรายงานผู้สอบบัญชีแบบไม่มีเงื่อนไขทันไหมครับนี่คืองบแบบถูกต้องตามควร นะครับ อ่ะจากนั้นมาไหนต่อครับผมให้อ่านเรื่องของ KM จำได้ไหมครับวรรคที่เป็นอะไรครับ Key อะไรครับ Audit อะไรครับ Matter อันนี้คือเรื่องสำคัญในการตรวจสอบถูกไหม นะครับเรื่องสำคัญในการตรวจสอบเนี่ยเป็นเรื่องที่เราคุยกันแล้วว่าเป็นเรื่องที่แบบว่า ผู้สอบบัญชีเขาไม่ได้บอกว่าเรื่องพวกนี้มันผิดนะแต่มันเป็นเรื่องที่เขาใช้วิจารณญาณในการตรวจสอบเยอะถูกต้องไหมครับนะครับคราวนี้ เรื่องสำคัญในการตรวจสอบนะสำหรับแฟนๆที่มาทางด้านของพวก valuation multiple ครับเช่น PE multiple หรือเป็น PBV multiple ครับถ้าคุณใจคุณอยู่ที่ตัว book value per share หรือใจคุณอยู่ที่ EPS หรือ earning per share อะไรก็ตามที่เขาเหมือนกับ บอกว่า area เนี้ยมันเป็น area ที่ต้องใช้ดุลพินิจเยอะ ถ้ามันเกี่ยวข้องกับกำไรเราก็ต้องควรใส่ใจถูกไหมตัว earning ที่เราคำนวณถูกไหมถูกครับ หรือ earning ที่เรา forecast นะครับคราวแล้วก็ยกตัวอย่างว่า earning ที่เราจะ forecast มาใส่เข้าไปในตัว valuation model อ่ะมันควรเป็น earning ที่เป็นตัวแทนของบริษัท แล้วมันต้องนิ่ง มันไม่ควรเป็น EPS ที่ได้รับผลกระทบจากรายการ one time หรือรายการที่ไม่ได้มาจาก core ธุรกิจทันไหมฮะ อันนั้นอะที่ผมก็พยายามจะบอกเนาะเหมือนกันครับ ถ้าคุณเป็นสายพวก PBV book value per share book value นี่คืออะไรครับ คือสินทรัพย์กับหนี้สินก็คือ equity ถูกไหม ถ้ามันมีรายการประหลาดอะไร หรือรายการอะไรที่มันดูแล้วเทาๆ หรือรายการอะไรที่มันมี judgment เยอะๆ เราอาจจะต้องรู้ว่ารายการพวกนี้เราเองอาจจะต้องมานั่งดูว่าจะปรับปรุงข้อมูลยังไง เพื่อจะไปใส่ไอ้สูตรพวกนั้นนะครับ ในกรณีนี้นะครับบริษัทนะครับทางผู้สอบบัญชีได้บอกว่า KM เรื่องแรกคือรับรู้รายได้นะครับ อีกทีนะครับ ย่อหน้าตรงนี้ไม่ได้บอกว่าตรงนี้ผิด แค่บอกว่าตรงนี้มีดุลพินิจเยอะ นะครับ แล้วรับรู้รายได้เนี่ยนะครับจากประสบการณ์ที่ส่วนตัวที่อ่านมาครับ KAM เนี่ยนะครับ มักจะแตะเรื่องของรายได้ซะเยอะเกือบทุกบริษัท เพราะว่าอะไร เพราะว่ารายได้เนี่ยมันเป็นตัวที่ เดี๋ยวนี้สังเกตไหมบริษัทก็ทำหลากหลาย core earning ไม่ได้มีแหล่งเดียวจริงไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้มันก็จะมีดุลพินิจอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแตะแบบนี้แปลว่าอะไร แปลว่าเวลาคุณทำ earning per share อย่างเงี้ยหรือคำนวณคุณก็ต้องใส่ใจ หรือบางคนที่หนักกว่านั้นน่ะไปใช้อะไรครับ driver ที่เป็น revenue per share เคยได้ยินไหมครับ แทนที่จะใช้ EPS เข้าไปใช้ revenue per share อย่างเงี้ยอย่างนี้ต้องใส่ใจใหญ่เลยนะครับ ว่าคุณคิดว่ารายได้ที่เขา report เนี่ยคุณโอเคกับมันขนาดไหน แน่นอนครับมันโอเคในแง่ของงบการเงินในแง่ของการตรวจสอบบัญชี แต่มันจะเข้าอยู่ในทัศนคติของคุณหรือ assumption หรือวิธีการก็คือเข้าปาก ตาม ไลฟ์สไตล์หรือวิธีการมองของคุณหรือเปล่า อันนี้คุณก็ต้องไปคิดนะ อันนี้ก็จะเป็นรับรู้รายได้นะครับ ร้านอาหารและเครื่องดื่มทุกคนทราบอยู่แล้วว่าเขาทำหลายอย่างมากนะครับเขาก็บอกว่าเนี่ยมันมีลักษณะของรายการที่มีสาขาอยู่หลายแห่งนะครับ แล้วก็เป็นสาระสำคัญมากเลยนะครับ มีการจัดโปรแกรมสิทธิพิเศษกับลูกค้า ตัวนี้สิทธิพิเศษกับลูกค้าเนี่ยคืออะไร ปกติแล้วเนี่ยถ้ามีเรื่องนี้เข้ามาครับ เวลารับเงินมาเนี่ยครับแล้วให้ดาวสะสมได้เคยได้ยินใช่ไหมครับ แต้มพวกนี้ครับ เงินที่ไหลเข้ามาเนี่ยส่วนหนึ่งอ่ะมันจะเป็นรายได้วันนี้ อีกส่วนหนึ่งจะเป็นรายได้ในอนาคตทันไหมครับ ทันไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าถ้ารับเงินมา 1,000 แล้วมันเป็นดาวมูลค่าของดาว ถ้าบัญชี extract มันได้ตาม fair value สมมุติ 100 อีก 900 มันจะเป็นรายได้วันนี้ อีก 100 บาทจะเป็นรายได้รับล่วงหน้าทันไหมครับ นะครับ งบมันจะเป็นแบบนี้ครับ Cash มันจะเพิ่มขึ้น 1,000 แล้วตัว OE อ่ะมันจะเพิ่มขึ้น 900 แล้วตัว liability จะเพิ่มขึ้น 100 อันนี้ตามอาจารย์ทันไหม งบดุลครับ หรือ balance sheet หรืองบฐานะการเงิน โอเคไหมครับ เงินสดไหลเข้ามา 1,000 ถ้าเป็นรายได้ทันทีวันนี้นะ 900 มันจะวิ่งเข้าไปที่ส่วนของผู้ถือหุ้นถูกต้องไหมครับ แล้วก็จะไปอยู่ในงบกำไรขาดทุนถูกไหม100 แต่อีก100 บาทเนี่ยเป็นรายได้รับล่วงหน้า ทันไหมครับ รายได้รับล่วงหน้า เพราะนั้นไหนบอกผมได้ไหมครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้แปลว่ารายได้ที่เกิดขึ้นในงวดนี้ มันเกิดขึ้นแล้วแต่เงินสดไหลเข้ามามากกว่าถูกไม่ถูก แปลว่าไอ้รายได้100 บาทที่รับล่วงหน้ามันจะกลายเป็นรายได้ในอนาคต
CSI Pack คอร์สเรียนการลงทุนที่มาแรงที่สุดในปี 2024 ที่จะไม่พลาดเทรนด์การลงทุนในปี 2025 เริ่มเรียนได้ทันทีสอนโดยกูรูด้านการลงทุน อาทิ เซียนมี่ อาจารย์ทิวาชินธาดาพงศ์ ดร.วิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุล ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร อาจารย์สุทน สิงหสิทางกูล อาจารย์กวี ชูกิจเกษม และอาจารย์ประกิต สิริวัฒนเกตุ ชมคอร์สการลงทุนได้มากกว่า 500 วิดีโอ จัดหมวดหมู่เพื่อง่ายต่อการเรียนและอัปเดตวิดีโอเข้ามาใหม่ๆตลอดทั้งปี ศึกษาทั้งการลงทุนภายในประเทศและต่างประเทศ มีแพ็กเกจสมาชิกให้เลือกถึง 4 แบบ ทั้งรายเดือน ราย 3 เดือน ราย 6 เดือน และรายปี รายเดือนเพียง 1,990 บาท และรายปีที่คุ้มที่สุดเพียง 6,990 บาท ตกวันละ 19 บาทเท่านั้น สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร 0811739000 หรือแอดไลน์ @csisociety
ทันไหม แล้วรายได้ในอนาคตจะเกิดขึ้นเมื่อลูกค้าเอาอะไรครับเอาแต้มมาทำไมครับมาเคลม ทันไหม โอเคไหมครับเดี๋ยวเราจะเห็นเรื่องอย่างเนี้ยกับ Medis แต่ Medis จะหนักกว่าเพราะ Medis น่ะรับเงินมา process การฝากสเต็มเซลล์นานไหม นาน นะครับจริงๆอ่ะ Medis นี่ก็เป็นธุรกิจที่มันสำหรับผมนะผมก็รู้สึกมันก็แปลกใหม่ดีนะครับแต่ก่อนหน้านี้ไอ้มุกที่เป็นรายได้รับล่วงหน้าเรามีให้เห็นเยอะใช่ไหมอย่างเรื่องของฟิตเนสจำได้ไหม นะครับการที่เขารับสมัครสมาชิกเงินไหลเข้ามารายได้ยังไม่เกิดถูกไม่ถูกครับรายได้จะเกิดในอนาคตอันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับแต่อันเนี้ยมันยังไม่เยอะมากแต่แค่บอกว่ามันจะมีตัวอย่างเงี้ยโผล่เข้ามานะครับไปต่อนะครับแล้วเขาก็บอกว่าอันที่2ไม่มีแล้วนะครับนี่คืออันแรกเลยอันเดียวก็คือรายได้เรื่องเดียวเลยดังนั้นผู้สอบบัญชีบอกฉันสบายมากนะครับก็เหมือนเดิมครับ ข้อมูลอื่นก็คือถ้าเขาไปอ่านรายงานประจำปีแล้วถ้าเกิดมันขัดกับข้อมูลที่เขาตรวจสอบเขาก็จะแจ้งให้ทราบซึ่งอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับมาจนถึงนะครับ วันที่ที่ผมอยากให้คุณดูคือวันที่6กุมภา6กุมภาเนี่ยนะครับวันนี้ก็คือวันโดยปกติแล้วจะเป็นวันที่งบอนุมัติให้ออกให้เผยแพร่ทันไหมครับและมักจะทำให้เกิดการเหวี่ยงของราคาณวันนั้นนะครับ6กุมภาครับแท็กดูครับ เห็นไหมครับตอน6กุมภาเกิดอะไรขึ้นครับ นะครับ456อยู่ที่15.40 บาทถูกไหมครับ7กุมภาเป็นไงครับ12บาท อันนี้ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นแต่ความน่าจะเป็นสูงไหมครับว่ามันจะเกิดการ react จากงบที่ประกาศ ทันไหมครับอย่างเนี้ยถ้าถามว่าถ้าเอาไว้ตามเนื้อผ้าแปลว่าตลาด upset ถูกไหมถูก ถูกไหมครับแต่ตัวตลาด upset เนี่ยก็ไม่รู้ว่าที่ตลาด upset แบบเนี้ยเป็นเพราะว่าตลาด upset given ว่า ราคาที่เขาบอกว่า 15.4 อ่ะ เป็นราคาที่เป็นพื้นฐานสมมตินะคุณต้องเข้าใจก่อนนะสมมติว่า 15.4 เป็นราคาที่เป็นพื้นฐานแต่ผู้ลงทุนอาจจะมองว่าอันนี้สูงเกินไปก็เลยปรับลงถูกไหม หรือจริงๆแล้วอาจจะเป็นอีกแบบนึงได้ไหมว่า 15.4 จริงๆแล้วเป็นราคาจริงๆแล้วมันก็สูงมานานแล้วล่ะ เราไม่รู้ไง ถูกไหมฮะเพราะอย่าลืมนะครับราคาตลาดที่อยู่ในตลาดเนี่ยราคาหุ้นที่อยู่ในตลาดมันเกิดขึ้นจากอะไรครับ demand กับ supply ถูกต้องไหมครับ ถูก drive อาจารย์พูดแบบดูหลุดโลกเลยนะ What if demand กับ supply irrational หมด ราคาที่ออกมาก็ irrational ถูกไม่ถูก อันนี้คือ extreme เลยนะ แต่ถ้าเราคิดว่าราคา demand supply มันถูก เราก็จะบอกว่าอันนี้สูงเกินไป ผมสรุปจาก fact บนกระดาน ผมยังไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วราคาเป็นเท่าไหร่ถูกไหมไม่มีใครรู้หรอกแล้วเราก็ไม่ได้สายมูด้วย ถูกไหมแต่คุณจะเห็นเลยว่าแบบนี้ราคาตกจากการที่วันที่เขาประกาศถูกไหมถูกครับแล้วจากนั้นเป็นไงครับ มันก็ลดลงมาเรื่อยๆใช่ไหม พูดตามแฟกต์นะ เนี่ยครับ 8.55 28 29 30เดี๋ยวนะ 8.55 นี่มันปิดนี่ ปิดกี่โมงแผ่นดินไหวหรือยังก็ไม่รู้ นะครับ ปิดก่อน นั้น 8.55 แต่ IPO price เท่าไหร่จำได้ไหม 6.7 ถูกไหมครับคราวนี้มันก็เป็นไปได้หลายแบบถูกไหมครับถ้าเรารู้จากเทรนด์แบบนี้คือเอ๊ะตกลงแล้วราคาเนี่ยมันลงไปยังไงมันปรับไปสู่จุดที่มันเป็น fundamental หรือเปล่าหรือจริงๆแล้วแปลว่า นักลงทุนค่อนข้าง upset ไหมเพราะถ้า upset เนี่ยแปลว่าอะไรครับแปลว่าเขาคาดการถูกปะ คาดการให้มันมีผลการประกอบการอะไรที่เยอะถูกไหมแล้วก็ไม่ได้เยอะตามที่คาดแต่เป็นไปได้ไหมว่าไอ้คนที่เขาไปคาดเป็นคาดมโนกันไปเยอะเอง ทันไหม การใช้ PE เนี่ยส่วนตัวอันนี้ก็อีกทีนะครับพูดในมุมมองก็ไม่ได้ expert แต่ว่าส่วนตัวมองอ่ะ มันต้องเป็นพวก high growth ถูกไหม growth potential สูง ถ้าเป็นพวกกลุ่มพวกเทคโนโลยีอาจารย์ก็ผมก็รู้สึกว่าโอเคเนาะ คุณเข้าใจไหมนี่มันหุ้นอะไรอะ อาหารปะแล้วคุณคิดว่าจะ growth ยังไงอะ PE กี่เท่าครับอ่ะที่คนเดี๋ยวผมจดมานิดนึง ตอนนั้นเนี่ยที่เขาคาดการณ์ก็ PE โอจำไม่ได้ละแต่ PE โตหลายเท่ามากคือคาดว่า PE ต้องเท่านี้เท่าอ่ะเยอะอ่ะแต่คุณกำลังพูดถึงอะไรครับหุ้นอาหารน่ะ ถูกไหม อารมณ์ประมาณไม่ใช่ก็ใกล้เคียงอ่ะ มงคลอ่ะ MK อ่ะ อันนี้ก็ไม่รู้ละนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ครับเราจะมาดูกันว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นในงบการเงินของโอกาจู โอเคนะขอกลับมานะครับ เหมือนเดิมนะครับ ใช้ความรู้ที่เรียนมากันครั้งที่แล้วนะครับอันนี้ track เข้าไปที่งบดุลผมจะให้ท่านอ่าน ด้วยกันเลยนะครับคราวนี้จะอ่านยากอันนี้จะอ่านแบบใหม่อ่านแบบงบดุล ทั้งหมดเลยอะทีเดียวคราวที่แล้วให้อ่านทีละ part ถูกปะสินทรัพย์หน้าหนึ่งหนี้สินหน้าหนึ่งทุนใช่ไหมอันนี้ให้อ่าน3หน้านี้ครับพร้อมกันโอเคไหมครับให้อ่านพร้อมกันแล้วบางคนบอกอาจารย์ครับผมถามนิดนึงสิทำไมงบมันมีแค่2คอลัมน์มันเนี้ย ก็เพราะว่าบริษัทนี้ไม่มีบริษัทย่อยครับ ทันไหมครับถ้าเขาไม่มีบริษัทย่อยแปลว่าเขาก็ไม่ต้องทำงบรวมถูกไหม ก็แสดงว่าเขามาคนเดียวเดียวๆเลยคือโอกระจูไม่มีคำว่าและบริษัทย่อยจำได้ไหมถ้าเป็นแบบเดลต้าจำได้ไหมครับเมื่อคราวที่แล้วเดลต้าเป็นไงครับ มันจะมีคำว่าและอะไรครับ และบริษัทย่อยเนี่ยครับเห็นไหมครับเดลต้าและบริษัทย่อยคุณก็จะมีงบรวมกับงบเฉพาะทันไหม แต่คราวนี้โอกระจูว่ามันไม่มีบริษัทย่อยถูกไหมเพราะฉะนั้นเขาก็มาเดี่ยวๆงบเนี่ยคืองบแบบง่ายที่สุดแล้ว โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมจะให้เวลาคุณแป๊บหนึ่งนะครับช่วยเหล่ไปดูนะครับ สามแผ่นเนี่ยคืองบดุลนะครับเดี๋ยวผมจะมารอคราวนี้ถ้ามันมีเอกสารที่เป็นงบที่ผมทำ common size ให้แล้วอะครับ นะครับเดี๋ยวถ้ารบกวนไปดูนิดนึง
ห้อง Line CSI Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน QR Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ